สำหรับวันนี้เราก็จะพาทุกท่านได้มาชมอุโบสถ ของวัดมเหยง ตำบลหันตรา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นอุโบสถ ที่สร้าง งดงามอย่างยิ่ง ซึ่งเลียนแบบ จาก พระตำหนักพระศรีสรรเพชญ สมัยอยุธยา ประตูหน้าต่าง ประตูนี่ก็น่าจะ มีหกช่องด้วยกันนะ ส่วนหน้าต่างนี้มี ข้างละยี่สิบ ก็จะสี่สิบช่อง สี่สิบหน้าต่าง งบประมาณในการก่อสร้างก็ ทราบว่าเป็นพันล้านนะ ซึ่งขณะนี้ก็กำลัง เขียนภาพจิตรกรรมฝาผนัง ด้านในอุโบสถอยู่ วัดมเหยง ก็เป็น สถานที่ปฏิบัติธรรม เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัด พระนครศรีอยุธยา บริเวณทั่วไปก็ ร่มรื่นนะ เหมาะสำหรับการ ปฏิบัติธรรม ก็จะพาทุกท่านนั้นได้ ชมอุโบสถ ด้านนอก ไปรอบๆ ชมความสวยความงาม ของอุโบสถ ในส่วนด้านนอก ซึ่งด้านในนั้นก็ยังมีการ เขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังอยู่ในปัจจุบันนี้ ยังไม่เปิดให้ ผู้ชมนั้นได้ เข้าไป เที่ยวชมนะ ก็มาดูบริเวณรอบนอกของ อุโบสถโดยรอบ ชมความสวยงาม ของอุโบสถ ถ้าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนี่ก็ คงจะเป็น อุโบสถหนึ่งนะ ที่สวยงาม ที่เรียกว่าหา อุโบสถไหนนั้น จะมา เสมอเหมือนได้ บริเวณรอบนอก ของ อุโบสถนี้ก็จะมีพื้นที่ ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าไร่มั้งนะ พอดู กว้าง อันนี้เราก็ใช้ การ ถ่ายภาพ นะ บน รถนะที่วิ่งรอบ ถ้าเดินนี้ก็คงจะใช้เวลา หลายนาทีนะ ในส่วนของบริเวณ ลานปฏิบัติธรรม อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ด้าน บริเวณนาธรรม อมตะธรรมนะซึ่งเป็นสถานที่ ใช้ปฏิบัติธรรม ฟังธรรม ก็มีร่มไม้ร่มรื่นนะ สามารถ นั่ง ได้ มากทีเดียว แล้วก็ สำหรับวัดมเหยง ก็ถือว่าเป็น
หรือว่าเก้าวัด
สถานที่ปฏิบัติธรรม หรือว่าเป็นสำนักปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัด พระนครศรีอยุธยา ก็มาชมความสวยงาม อันนี้เป็นบริเวณพระประธาน ในธรรมอมตธรรม ซึ่งเป็นสถานที่ ทำวัดสวดมนต์ สถานที่บรรยายธรรม สำหรับผู้ <coughs> มาเข้า ปฏิบัติธรรมนะ ก็เป็น ป่าไม้ร่มรื่นนะ มีต้นไม้มีป่าไม้ ให้ได้นั่ง ให้ได้เดิน ปฏิบัติธรรม ในแต่ละ วันในแต่ละเวลาที่มี การกำหนด เวลาให้ปฏิบัติ ก็ ชมความ สวยงามของ บริเวณ ของวัดซึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมกัน นะ ในส่วนต่างๆกันได้นะ สำหรับ อี พี นี้ก็จะ ลา ทุกท่านไป แต่เพียงเท่านี้